เอามาต่อไปโอ้นี่ไงเฮ้ย
อันนี้จะเป็นหน้าตาแปลกค่ะ
เมนลงแล้วเหรอ
อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
อันนี้จะเป็นเมนูโทคัตสึค่ะ
โอ้นี่อาหารหลักแล้ว
ไอศครีมโทคัตสึค่ะ
อะไรมันจะขนาดนั้นครับแม่ไปเอาไอเดียแบบนี้มาจากไหน เล่นเอาน้องฮารุถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวครับเนี่ย
ต้องราดซอสก่อนนะคะ อันนี้ราดซอสค่ะ
โอ้ราดซอส
ค่ะไม่เหมือนกับตัวหมูทอดโทคัตสึ
นี่เหมือนกับเป็นถั่วนะคุณตามไอติมนี่เหมือนถั่วมากเลย
ถั่วครับเมนูม่วงค่ะ
คือมันสนุกตั้งแต่ตรงที่เรื่องราวต่างๆนี่แหละเนาะ
ตะเกียบ
อ๋อตะเกียบต้องใช้ตะเกียบอ๋อนี่ไม่เหมือนกันนี่
นี่ชาเขียว
คีบอย่างเงี้ยทุกคนก็ happy แล้วสนุกแล้ว
แล้วแป้งนี่คือ
ตัวแป้งก็คือเป็นตัวเหมือนแทนที่จะใช้ไอศกรีมทอดปกติ เราใช้เกล็ดขนมปังที่เหมือนกับใช้โทคัตสึแล้วเอามาใช้กับอันนี้
นอกจาก
หยดแล้ว
มันน่ากินจริง ๆ ครับไอศครีมทงคัตสึนี่ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้ว่าเป็นไอศครีมนะครับเนี่ยสำหรับใครที่อยากลองไอศครีมทงคัตสึพรุ่งนี้เช้ารีบไปลองกันได้เลย
ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มค่ะหลังจากที่กินกันมาก
ลัวมาก
น้ำมะนาวคุณยาย
ถอดไปแล้วฮะถอดไปแล้ว
อันนี้ให้คติอะไรฮะถ้ากินได้สุดท้ายจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่ มะนาวโซดา
คือจริงๆตัวที่เห็นเป็นฟันปลอมเนี่ยจริงๆมันคือน้ำแข็งอะค่ะแต่เป็นน้ำแข็งที่ทำรสเดียว
ผมมองไม่เหมือนกันเห็นไหมวัยรุ่นก็บอกน่ารัก
ใช่ค่ะวัยรุ่นที่มาที่ร้านนี่ชอบทุกคน
หรือไม่บางคนก็เอาไอ้ตัวฟันเนี่ยค่ะใส่เข้าปากแล้วก็ถ่ายรูปเพราะว่าคือพฤติกรรมของกลุ่ม target ของเราคือจะชอบถ่ายรูปขึ้นเฟซอะไรแบบว่ามีเป็น act นู้น act นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้
นี่มันจะกินก็ต้อง
แล้วก็เลยจะมามอง
ฟันนี้นี้เท่าไหร่คะ
อันนี้จะมาเป็นเซตอะค่ะเซตทั้งหมด
เซตละ90 บาทค่ะ
มันแพงตรงฟันปลอมนี่แหละ
ไม่ทันใจ
มะนาวนี่เราใช้มะนาวคั้นสดครับ
90แพง
แต่รสมันเบรกกันมากเลยนะอันนี้มันตัดกันเลย
ค่ะก็คือเหมือนช่วยแก้เลี่ยน
เป็นเครื่องดื่มแก้เลี่ยนที่ไม่เหมือนใครและแปลกใหม่จริงๆครับสำหรับน้ำมะนาวคุณยาย นอกจากเมนูไอศครีมต่างๆที่นำมาให้คณะกรรมการของเราได้ชิมกันแล้วไอซ์เดียเขายังมีไอศครีมไอเดียบันเจิดอีกมากมายเช่น Color Blind หรือไอศครีมหลอกตาที่เล่นกับการรับรู้เรื่องสีของคนเช่นสีชมพูเรามักคิดว่าคือรสสตรอเบอรี่แต่เมื่อทานแล้วกลับกลายเป็นรสมิ้นท์แทนเป็นต้น ไอศครีมเทอริยากิไอศครีมกล้วยทอดที่ทำออกมาได้เหมือนข้าวหน้าเทอริยากิมากๆไอศครีมข้าวต้มมัดที่หน้าตาแล้วรสชาติเหมือนกับฐานข้าวต้มมัดยังไงอย่างนั้นไอศครีมซูชิที่เปลี่ยนจากข้าวเป็นไอศครีมแทนที่เนื้อปลาด้วยผลไม้ต่างๆและอีกมากมายหรือเครื่องดื่มสุดฮิตอย่างจุบุจุบุที่หลอดดูดมีปากจูจุบติดอยู่สร้างความสนุกสนานให้แก่ลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
กำไรยังครับเนี่ย
คือเปิดได้อาทิตย์กว่า เปิดได้อาทิตย์กว่า
ไม่คุณมีสองสาขาไม่ใช่เหรอสาขาแรกที่ไหนล่ะ
มันที่อีกสองสาขามันไม่ได้เป็นร้านแบบเต็มรูปแบบมันคือมันเป็นโชว์รูมอะค่ะอาจารย์
หอศิลป์วัฒนธรรมแยกปทุมวันใช่ไหม
ใช่ค่ะคือมันเน้นเป็นโชว์รูมหรือสามารถซื้อไอศครีมได้แต่ว่าคือมันจะเป็นแค่เป็นสกู๊ปแบบมีให้ชิมอะไรแต่มันไม่ได้มาเป็น เต็มที่ขนาดนี้
เป็นร้านสาธิตไอเดียเฉย
ๆค่ะแล้วข้างหลังก็จะมีตัวอย่างผลงานให้ดู
เพื่อให้ลูกค้าอีเวนต์เนี่ยมาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นธุรกิจหลักคุณเนี่ยเป็นอีเวนต์
เริ่มแรกเลย
คือจุดประสงค์จริงตอนแรกที่หอศิลป์เจ้าเหมือนกับว่ามาเสนอพื้นที่ให้กับเราไปจัดเหมือนไปจัด food exhibition มากกว่าครับเพราะเนื่องจากว่าเขาเห็นว่างานของ icedea นี่ก็เหมือนงานศิลปะงานหนึ่งนะครับ
และอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณต้องเปิดร้านที่ลาดพร้าว
ในส่วนของที่หอศิลป์เนี่ยค่ะคือพอเราทำไปได้สักระยะหนึ่งเราก็เริ่มเห็นว่า ขายดีในส่วนของร้านที่แบบเราทำไอศกรีมส่งให้พอขายดีมันมีบางกรณีเหมือนกันที่ว่าเฮ้ยถ้างั้นเขาทำเองดีกว่าเพราะว่าต้นทุนถูกกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
คุณไปทำให้เขา
เริ่มแรกคือทำให้เขาก่อน
เขา
พอเสร็จแล้วพอเขาเห็น
เขาเอง
ใช่เขาก็ลงทุนทำเครื่องซื้อเครื่องอะไรอย่างนั้นเพราะว่าคือเขาก็ใช้ in-house ของเขา
แสดงว่าคุณคิดทำธุรกิจ B2C คือขายประชาชนทั่วไปเนี่ยเพราะรูปแบบการทำธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ยั่งยืน
คืออันนี้ผมยอมรับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นงานอีเวนต์เนี่ยฮะคือเราจะไปหางานอีเวนต์อะไรที่จะมาจ้างเราทำไอศครีมได้ทุกเดือน นอกจากนั้นเนี่ยพวกร้านอาหารเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะสั่งบ้างไม่สั่งบ้างบางทีก็สั่งน้อยบ้างอะไรบ้างต่างๆเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนเลยทุกเดือนบางเดือนก็รายได้ดีมากทีนี้ผมมองว่าถ้าหากว่าเราอยากจะยั่งยืนเติบโตไปได้เรื่อยอย่างยั่งยืนนะครับธุรกิจจะโตได้เนี่ยต้องมีแบรนด์ของตัวเอง
แล้วทำไมถึงเลือกเซ็นทรัลลาดพร้าวคะทำไมไม่ไปแบบอเวนิวหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ชิลได้แบบเป็นแบบบรรยากาศแบบ ไม่ใช่ห้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผมขอตอบหน่อยเดียวเขาหาว่าไม่ได้พูดนะ คือจริงๆเนี่ย location เนี่ยเราดูอยู่หลายที่ครับอาจารย์ครับน้องฮารุด้วยแต่ว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยมันก็ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายของ icedea ก็คือกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่น premium mass นะครับ18ถึง29ประกอบกับแถวนั้นเนี่ยมีโรงเรียน สถานศึกษาเยอะแล้วก็มีออฟฟิศด้วยก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็น strategic location ที่เราจะเริ่มได้ก่อน
วัยรุ่นเดินเยอะจริงแต่ไม่แน่ใจว่าในราคานี้จะใช่ไหมไง
ไม่หรอกพี่แต่ว่าพื้นที่ที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตมันไม่ใช่ที่ที่วัยรุ่นเดินหรือเปล่า
ชั้นนั้นเป็น
ต้องลองไปชั้นนั้นเป็นชั้นที่ traffic เยอะที่สุด
ป้าวัยรุ่นมาเดิน
ไม่ค่ะๆวัยรุ่นเพราะว่าจะมีเป็นร้านขาย
เยอะมากเยอะจริง ร้านอาหารเยอะมาก
อะไรทำให้คนต้องเข้ามากินไอศกรีมร้านคุณมากกว่า2 ครั้ง
เราคงน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของรสชาตินะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประเด็นสำคัญก็คือว่าอย่างพวกที่เป็นในเรื่องของไอเดียกิมมิคสอดแทรกอย่างเปลี่ยนสีโอเค แน่นอนว่าคือมันอาจจะเปลี่ยนสีแค่ครั้งเดียวแล้วคนรู้มุกแล้วก็อาจจะจบ เราก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนคอลเลกชันต่างๆ ให้คนออกมาได้ตื่นเต้นตลอดเวลาอุ้ยวันนี้ถ้างั้นไปลองไอซ์เดียดีกว่าเพราะมีเมนูใหม่อะไรลักษณะ
แต่สุดท้ายนะฮะ
ไอศครีมเนี่ย คู่แข่งขันเยอะนะในเชิงของที่ไม่ใช่ของจำเป็นน่ะ
แต่เราก็ไม่เหมือนเขาไงฮะอาจารย์
ฮะ
คือเราก็ไม่เหมือนเขาคือจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นร้านไอศกรีมทั่วๆไปเฮ้ยไอศกรีมมีเยอะนะเราเป็นไอศกรีมจริงแต่เราก็ไม่เหมือนเขาอีกใช่
คุณมองใครเป็นคู่แข่งบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ที่เราดูอยู่ก็คือจะเป็น iBerry กับ After You
นั่นแหละล้อคำนี้จากปากละ
แต่ว่ากล้าหาญนะ
ที่ใกล้ที่สุดนะ
คือผมมองว่ามันก็ไม่ได้ชนกันอีกนะเพราะว่าพูดจริงว่า
ฮะ
target
คุณวิทย์พฤหัสเอ้ยคุณวิพุทธ คืออย่างคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
คือ
เพราะว่าหนึ่งคุณเป็น homemade เหมือนกันสองใช้วัสดุเหมือนกันสามเป็นไอศกรีมที่ราคาสูงเหมือนกันสี่คุณขายประสบการณ์ขายบรรยากาศเหมือนกันมันต่างตรงไหนล่ะ
แต่ผมมองว่าบรรยากาศประสบการณ์นี่ก็ไม่เหมือนกันนะอาจารย์จุดยืนของแต่ละแบรนด์นี่ไม่เหมือนกัน
ไม่คำว่าเหมือนกันคือจุด
segment
segment
segment รูปแบบ
เนี่ยผมจะยั่งยืนไหมฮะไอซ์เดียจะยั่งยืนไหม
โดยส่วนตัวคิดว่าเรามีการทำ focus group มีการ test ตลาดมาก่อนที่เราจะมาทำร้านเซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งนี้ เรามีการเอาตัวอย่างของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าดูกลุ่ม target เนี่ยบอกว่าชอบแบบนี้แบบนี้อุ๊ยอันนี้โดนใจอุ๊ยอันนี้เห็นดูหน้าตาแปลกอุ๊ยเอาไปแกล้งเพื่อนได้
คนไทยเนี่ยนะ การที่ทำ Marketing Research เนี่ยวิจัยตลาดในคนไทยเนี่ยยากที่สุดเลย มันพูดไม่ตรงความเป็นจริง ปากนะพูดอย่างหนึ่งเวลาโอ้ยดีมากเลยอย่างเลยของจริงอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปทำ focus group หรือว่าไปทำ survey หรือ marketing research อะไรพวกนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายก็ได้นะ
คืออย่างนี้ฮะอาจารย์ฮะคือแน่นอนว่ามันไม่100%นะแต่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะคือหลังจากที่เราเปิดไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการสังเกตแล้วก็ต้องมีการปรับจูนผมคิดว่าก็ต้องเป็นแบบนั้นไป
จะรอดไหม
ผมมั่นใจผมคือเอางี้เลยคือก่อน
ว่าคนเลยนะมันมีความเป็นแฟชั่นสูง นะฮะแล้วก็ธุรกิจหลายธุรกิจที่มารายการนี้แฟชั่นเต็มเลยมันจะรอดในช่วงระยะเวลาหนึ่งพูดง่ายๆเหมือนคุณเป็นชาไข่มุกอ่ะ คุณไม่ใช่ชาเขียว อีชาเขียวเนี่ยมันอยู่นานแต่ชาไข่มุกมาแล้วก็ตกแล้วก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งก็จะตกก็ได้
ก็คืออย่างที่บอกที่เราเน้นคือประสบการณ์ในร้าน ซึ่งตอนที่เราไปทำ focus group เนี่ยอย่างหนึ่งที่ร้านไอศครีมอื่นๆตอบโจทย์ให้ไม่ได้ ก็คือในเรื่องของประสบการณ์ คือเขาเนี่ยกลายเป็นว่าร้านไอศครีมปัจจุบันเนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของตัวสินค้า หรือว่าในเรื่องของโปรโมชั่นลดราคาอย่างเดียว แต่ว่าเวลาเข้ามาในร้านเนี่ยไม่ได้รู้สึกสนุก ไม่ได้รู้สึกมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเพื่อนที่พิเศษไปกว่านั้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นความต้องการที่ทางกลุ่ม
คุณจะขายเหมือนที่สตาร์บัคขาย
เป็นแบบนั้นด้วย
สตาร์บัคเนี่ยขายประสบการณ์สตาร์บัคคุณจะขายประสบการณ์ไอซ์เดีย
ใช่
ประสบการณ์ไอซ์เดียคืออะไร
ใช่คือไอซ์เดียเนี่ยนะฮะคือความสนุกนะฮะคือคุณเข้ามาในร้านไอซ์เดียแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกสนุกนะฮะออกไปจากร้านไอซ์เดียด้วยความด้วยรอยยิ้มมันจะเป็นลักษณะสนุกแบบยิ้มยิ้มขำๆว่าคิดได้ยังไง คือมันสนุกด้วยความคิดสร้างสรรค์นะอาจารย์
อันนี้คือของคุณคือประสบการณ์คุณคือสนุกสนุกไม่ใช่สนุกสนุก
ใช่ถูกต้องคืออย่างที่ผมบอกว่าคือเข้าไป
สนุกสนุกเนี่ยคนจะมานะ
คือมันไม่ได้ว่าขำกากแต่มันเข้าไปเอ้ยยิ้มยิ้มเอ้ยสนุกดีขำดีซึ่งผมพูดจริงๆว่า มันไม่มีร้านไอศครีมหรือว่าร้านของหวานร้านไหนเป็นแบบนี้ นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นร้านแรก
เรียกตัวเองว่าเป็นร้านไอศครีมที่ขายประสบการณ์ความสนุกให้แก่ลูกค้าเป็นร้านแรกครับ มาดูสรุปปัจจัยสู่ความสำเร็จของธุรกิจไอซ์เดียกันครับ เป็นไอศครีมโฮมเมดที่มีการออกแบบดีไซน์ ใส่ไอเดียสร้างสรรค์ลงไปในไอศครีม แถมยังมีรสชาติและหน้าตาที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ใช้วัตถุดิบส่วนผสมที่มีคุณภาพดี อีกทั้งยังมีราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพที่ได้รับอีกด้วยครับ
ยอดรายได้ต่างๆ ก็ถือว่าไม่เยอะ
จากเดิมเท่าไหร่ครับ
300,000
เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป้าหมายตั้งไว้เท่าไหร่ เดือนละเท่าไหร่
1 ล้านบาท
โอ้โห เพิ่มยอดขายเป็น1 ล้านบาท แล้วทางไอซ์เดียเขาจะมีกลยุทธ์อย่างไร เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายล่ะครับ
ในส่วนของกลยุทธ์ของไอเดียนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการสร้างการรู้จักของตัวยี่ห้อไอเดียก็คือเราจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาอยากจะกินขนมหวาน หรืออยากจะกินไอติมเนี่ย เขาจะต้องนึกถึงไอเดีย ปัจจุบันเนี่ยก็มีในส่วนของรายการทีวีต่างๆ ติดต่อกับทางติ๊บเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็จะใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทตัวร้านแล้วก็ตัวสินค้าด้วย อันดับที่ 2 ก็คือในเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเราก็จะมีการจ้างในส่วนของตัวเราเรียกว่า opinion leader ของกลุ่มเป้าหมายอย่างเช่นน้องฮารุอย่างนี้นะคะ ที่เป็นที่รู้จักกับในกลุ่มของวัยรุ่น แล้วก็ให้มาที่ร้านมาทานแล้วก็ทำ PR ในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังทำในส่วนของการตลาดที่เรียกว่า viral marketing นะคะ เราจะทำเป็นในส่วนของที่เรียกว่าคลิปวิดีโอ มุกขำๆในร้านนะคะ แล้วก็โพสต์ให้คนพูดปากต่อปาก
อะไรคือจุดหลักที่ทำให้คนต้องไวรัล
คือในส่วนของอินเทอร์เน็ตก็คือเราวางเป็นในส่วนของ plan แต่ว่าในส่วนของมุกที่จะทำให้ น้องๆเนี่ยเขาพูดต่อกันเนี่ยค่ะ มันอยู่ในขั้นตอนการคิดอยู่ค่ะ
สิ่งที่ผมถามคือว่าหมัดน็อกในการทำไวรัลคืออะไร คือบางคนเนี่ยทำไวรัลมีแต่หมัดแยบ แยบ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 แล้วแยบมันก็ไม่ทำให้ มันไม่ทำให้คู่ต่อสู้หล่นลงไปไง อะไรคือหมัดน็อก แล้วพอคนรู้แล้วเนี่ย ในเชิง brand awareness หรือการให้คนรู้จักมันมี brand recall กับ brand remind ใช่ไหม เห็นในเนี้ยนึกถึงไอซ์เดีย เห็นปุ๊บ แล้วเวลาจะกินไอศครีมจะมาหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งนะ จำได้ก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ครับเพราะการจดจำตราสินค้าได้ ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะต้องมาซื้อสินค้าของเรา จะต้องมีกลยุทธ์ในการเรียกลูกค้าอีกนั่นเอง
ช่วงตามติดธุรกิจ SME ได้เห็นไอศครีมแปลกๆของไอศครีม icedea วันนี้ทำให้นึกถึงไอศครีมรูปทรงไข่อย่างไอมารุขึ้นมาเลยเหรอครับ และวันนี้ไอมารุเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันดีกว่าครับ
จากเดิมเราตั้งเป้าหมายไว้ว่า 1 ปีเราจะขยาย 50 สาขา ตอนนี้เราขยายได้ 60 สาขาภายในระยะเวลาเพียง 4 เดือนครับ
แหมสุดยอดจริงๆครับ ออกรายการเราไปไม่ถึง 1 ปี ก็สามารถขยายสาขาได้มากขนาดนี้ แถมไอมารุยังขยายสาขาไปยังต่างประเทศ ในแถบอาเซียนได้อีกด้วย
เราก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาในเรื่องของรสชาตินะครับ เรามีการหมุนเวียนรสชาติใหม่ๆ เช่นเลมอนชีส นมกล้วย กล้วยกล้วยส้ม
นอกจากนี้ยังมีการออกรสชาติเฉพาะของแต่ละสาขาอีกด้วยครับ เช่นรสเบียร์สับปะรดที่หัวหิน รสสายไหมที่อยุธยา และวอดก้าลิ้นจี่ที่อัมพวาอีกด้วยครับ
และในเดือนหน้านะครับ เราจะเปิดตัวไอศกรีมตัวใหม่นะครับแบรนด์ 15 inch ติดตามได้ในเว็บไซต์ของ iMaru หรือ Facebook นะครับ